four minutes เป็นเวลาอยู่แล้วครับ ที่เราบอกก็คือ สี่ นาที
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ
แล้ววันนี้แขกรับเชิญอยู่กับนักแสดงจากเรื่อง โฟร์ Minutes
สวัสดีครับ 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 เจเจพิพัฒน์ครับ
สวัสดีครับไบเบิ้ลครับผม
สวัสดีครับบาสอัศพัฒน์ครับ
เจรับบทเป็นหมอไทม์ครับ เป็นหมอศัลยแพทย์ที่มีเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เล่าไม่ได้ แล้วก็มีความสัมพันธ์บางอย่างกับคนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นใคร
ก็เกรซเป็นเป็นนักศึกษาที่เป็นลูกคนรวย เขาแบบใช้ชีวิตแบบอิสระ เขาแบบอยากทำอะไรก็ทำ แล้วทีนี้อยู่ดีๆเขาก็มีพลังที่จะมองเห็นอนาคตสี่นาที เขาจะตัดสินใจยังไง หรือว่าเขาจะไปเจอใครก็ต้องรอติดตามดูเหมือนกันครับผม
ครับบาสรับบทเป็นกรครับกรเป็นนักธุรกิจที่มีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำตามเป้าหมายของตัวเองครับ ไปดูว่ามันคืออะไร
four minutes เป็นเวลาอยู่แล้วครับ ที่เราบอกก็คือ สี่ นาที คราวนี้เราไม่อยากเล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะดูกันไม่สนุก เราก็เลยจะบอกว่า สี่ นาทีเนี่ยมันเป็น สี่ นาทีที่เกี่ยวข้องกับตัวละครแทบทุกตัวในเรื่องแล้วกัน
ผมพยายามจะหาวิธีเล่าให้มันแบบว่ามันตีความมากกว่านี้แต่ไม่สปอย เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ
เวลาสำหรับผมมันก็ผมว่ามันคือทุกอย่างครับ เวลามันคือแบบถ้าเราไม่มีมันเราก็จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ ถ้าเรามีมันเราก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่า เพราะว่าเราต้องมีมันแต่ว่ามันมีอย่างจำกัด อืม
เวลาคือเหมือน time is like the currency that we all use
อืม
อ่าคล้ายๆแบบว่าเป็นเป็นสกุลเงินใช่ไหมสกุลเงินที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องใช้อ่าแล้วมันเป็นอะไรที่มันเพิ่มไม่ได้
อือฮึ
คือแบบว่าทุกคนมีเท่ากันหมด แล้วคุณภาพของเวลาแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราเราแค่ต้องเราแค่ต้อง
manage
ใช่ manage มัน แล้วผมมองว่าเวลามันคือทุกสิ่งเหมือนกันอะแบบ timing is everything เพราะเพราะฉะนั้นแบบว่าบางอย่างมันอาจจะแบบว่าอ่าดูใช่ทุกอย่างดูแบบว่าพร้อมหมด แต่ว่าถ้าเวลามันไม่ใช่ มันก็จะไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับเวลามันเป็นเป็นตัวอ่ากำหนดจริง ๆ ครับผม
ครับ <laughs> เวลาเหรอ เวลาสำคัญผมรู้สึกสำคัญมาก เพราะว่าหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเราทำงาน
อืม
เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเวลามากๆ
อืม
อย่างเช่นงานงานอย่างพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างสำคัญมาก ๆ เพราะเราต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ
อืม
เราก็ต้องให้ความสำคัญมาก ๆ แล้วสำหรับผมผมรู้สึกว่าเวลามันเดินเรื่อย ๆ อะ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรกับมันหรือว่าเราอยู่เฉย ๆ อย่างเงี้ยเราก็เราก็เหมือนเหมือนเหมือนคนที่ถูกสตาร์ฟไว้ แล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแล้วเราก็ไม่สามารถเอามันคืนกลับมาได้ด้วย มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ
อืม
ผมเลือกปัจจุบันครับ เพราะว่าปัจจุบันเป็นตัวกำหนดอนาคต และ
อ่า
อดีตก็เป็นตัวกำหนดปัจจุบันเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเป็น factor ที่เกี่ยวข้องกับทั้งอดีตและอนาคตครับ
เพราะฉะนั้นผมเลือกอนาคตครับ <laughs> ไม่คือผมเป็นคนที่ผมเป็นคนที่มองไปข้างหน้าแล้วแบบว่าโฟกัสกับเป้าหมาย แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตผมจะจะไปถึงเป้าหมายนั้น เพราะฉะนั้นอยากรีบไปถึงให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยอยากที่จะไปอยู่จุดนั้น จุดที่ผมมองว่าทุกอย่างมันอันนี้ไปละแต่ว่ามันก็เป็นกับดักเหมือนกัน เป็นความคิดที่แบบว่าเป็นกับดัก เพราะว่าเราห้าปีที่แล้วเราอาจจะมองว่าอันนี้แหละคือเป้าหมาย แต่ว่ามันก็มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
อืม
ก็เพราะฉะนั้นถ้าตอบจริง ๆ ก็เลือกเวลาตอนนี้ใช่
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
อ้าว
<laughs>
โถ่เอ้ย
สรุปเรื่องปัจจุบันหรือหรืออนาคต
สรุปเรื่องปัจจุบัน
เลือกปัจจุบันเพื่อจะไปอยู่อนาคต
อ่าเอามันเหลืออันเดียวเอาผมเลือกอดีตก็ได้เออนี่เอาผมเลือกอดีตก็ได้ผมรู้สึกว่าถ้าผมความคิดผมณตอนนี้นะถ้าผมสามารถคิดได้แบบนี้แล้วไปอยู่ในอดีตผมรู้สึกว่าผมจะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆผมผมรู้สึกว่าผมจะเติบโตได้มากกว่านี้มากๆถ้าความคิดณตอนนี้ไปอยู่ณตอนนั้นอย่างเช่นอ่าสมมติตอนนี้คิดตอนนี้แล้วไปอยู่สักอายุสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเชี่ยผมแม่งโคตรเจ๋งอะ
ผมขอ present เรื่อง Production แล้วกันครับ เรื่องแสงสีภาพต่างๆ ที่เราใช้สิ่งนั้นในการช่วยนักแสดงเล่าเรื่องด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆ ครั้งที่เราดูซีรีส์หรือว่าละครส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงเล่าเรื่อง สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องนี้เราน่าจะประมาณสักหรือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะว่าเอ่อจริงๆมันมันเราใช้สิ่งนั้น production ช่วยเราเยอะมากในการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แปลว่าทุกคนทำงานหนักเท่าๆกัน อาจจะหนักกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีไอเดียต่างๆที่แบบมันมันเขาไม่อยากทำซ้ำเขาอยากทำใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราจะได้เห็นใน โฟร์ Minutes เป็นสิ่งใหม่ๆทั้งนั้นที่เราแบบคิดกันสร้างกันขึ้นมาในในแง่ของ production ครับ ก็อยากจะฝากทาง production ครับผม
ผมขอฝากความความคิดแล้วกันนะผม เพราะว่าซีรีส์ของเรามันเป็นเรื่องเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วมันมันซับซ้อน แต่ว่าคือชอบที่ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็น
อืม
แล้วผมอยากให้ energy เนี้ยมันมันไปต่อ โดยเฉพาะหลังจาก อี พี หนึ่ง เพราะว่า trailer ของเราแค่นาที นิดๆเองนาทีครึ่งอ่าแล้วคือแต่ว่าในนั้นมันมีหลายอย่างมากที่คนเขาเริ่มมาประติดประต่อกันแล้ว แต่ว่าอยากให้เขาเขาเอาทุกอย่างที่ที่เห็นใน อี พี หนึ่ง แล้ว อี พี ต่อๆต่อไปครับเอามาวิเคราะห์เรื่อยๆครับผมแล้วจนจนแบบว่าบทสรุปแล้วแบบอยากให้ทุกคนแบบแบ่งปันความคิดเห็นว่าได้อะไรบ้างอย่างเงี้ยงั้นผมขอฝากความคิดไปให้ทุกคน
เอ๊ะฝากอะไรดีนะอ่า คงจะเป็นเรื่องบท เรื่องบทของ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 พี่หมอแซมนะครับ
อืม จริงๆมันแบบทุกคนช่วยช่วยกันแบบ develop
ใช่ใช่ใช่มัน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 ใช้เวลานานมากๆในการ develop ให้มันกลมมากที่สุด ให้มันเป็นให้ตัวละครทุกตัวมันเป็นมนุษย์มากที่สุด แล้วก็อยากฝาก ผมเชื่อว่าทุกคนได้ดูแล้ว ถ้าได้ดูจนจบเรื่องผมผมรู้สึกว่ามันจะได้อะไรมากมายเลยอ่ะมันจะได้ข้อคิดมันจะได้ข้อคิดอย่างที่ไบเบิลบอก มันจะได้ มันจะได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวดูจบแล้วจะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรครับ
อืม
อ่าครับ
มันได้ entertainment ด้วยใช่มันก็มันแบบโดยรวมมันคือมันสนุกเราสามารถแค่แบบปล่อยจอยแล้วก็ดูไปก็ได้แต่ว่าแบบถ้าเราแบบอินกับมันเราอยากที่จะแบบว่าตั้งใจดูก็อันนั้นก็ได้อะไร
อ่าใช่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  อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยมันมีอะไรให้ให้สำหรับทุกคนที่จะ enjoy กับมันแบบ
four Minutes on air ทุกวันศุกร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ Subtitle Version ทางแอป Viu นะครับ
เวลาห้าทุ่มสิบห้าครับ เวลาเดียวกันเลยทั้งทางช่องวันสามเอ็ดแล้วก็แอปวิวครับ
So guys, every Friday, four minutes will air. So I'll be seeing you guys every Friday at eleven fifteen on channel one thirty-one or for the sultry version on Viu application only.
คราวนี้มีเกมให้เล่นด้วย
อ่
Okay.
นิดนิด
าครับ
เล็กๆน้อย
อืม
เกมอะไรอ่ะ
มาก
ชื่อเกมว่า เกมสลับสับสน
สลับสลับ
สลับสับสน
สับ
อ๋อ สลัดสับ
อ๋อ
ๆอ่ะกติกา
ครับ
ทีมงานจะมีคำศัพท์มาให้
อืม
อือหือ
โดยแต่ละคำจะถูกสลับตัวอักษร
โอ้โหนี่ยาก
โดยทั้งสามคนจะต้องตอบให้ถูก สิบสี่ คำ ภายในเวลา สี่ นาที
อืม
คำแรกหนึ่งสองสาม
ครับ
Minutes
เฮ้ย
เฮ้ย เจพิพัฒน์
เจพิพัฒน์
เฮ้ยโอ้โหกูอัศวพัฒน์
โอ้ย
อัมอรินอะไรวะ
พร้อมพงษ์
เฮ้ย
เฮ้ย เสกเซเซ
สาวรี
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สาวรสสาวรส
สาวภา
เรารถ
เด็กอินเตอร์สู้เขา
เอ่อ
ทีตัวแรกอะ
อะไรวะ
แดเนียลอะไม่แดอะไรเป็นแดเนียลอะไรวะแท
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ที ทีที
ไม่รู้ไทยแลนด์โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อะไร
September September
เบอร์
บรรยากาศ
บรรยากาศ
อ๋อมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
โห เร็ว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 
พิจารณา
พิจารณา
โหเร็วมากวอลเลย์บอล เอ้ย ไม่ใช่ Be On Cloud
เอา
เฮ้ยแจ๋วโอ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย
อะไรอะ
MAGAZINE
โอ้เร็ว
แมนสวง
มาก
อะไรวะ
วงแหวน
เฮ้ยแจ๋ว
โอ้
เออสะสะ
สาธารณไม่ใช่
สภาพ
สามารถ
เอ้ยเก่งว่ะ
เอ้ยเออเก่งมาก
อะไรวะ
โคจรใคร
เฮ้ยมันมีคำนี้ด้วยเหรอวะ
ใจ ใจ ใจอะไรนะ
ในใจ ใครในใจ
ผิด
คนในใจ
ใจ
ในใจ
ใจสั่งมาอะไรอ่ะ
ความในใจอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยกดดันเว้ย
ความในใจ
นิวซีแลนด์
เฮ้ย
โอ้โห
พี่วัดเก่งว่ะ วัด
วัฒนธรรม
วัด
วัดวรรณกรรม วัดอะไรอ่ะ
นวัตกรรม
เอ้ย อันนี้ครบยังครับเนี่ยมันมันนานจังเลยอ่ะ
Ambassador
เฮ้ยแจ๋ว
โอเคอีกสองคำ
แมนสวงบวงสวง
เฮ้ยแจ๋ว
คำสุดท้าย
เซอร์ไพรส์
โอเค
เอ้
เฮ้ยพวกเราเก่งว่ะ
ย
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ยาก
สุดยอด
คิดว่าตัวเองทำไม่ได้กี่นาที
ผมว่าไม่ถึงสี่นาทีหรอกเนาะ
ใช่ใช่
น่าสองนาทีครึ่งนะ
และสามคนทำไม่ได้ สองนาทีสิบเอ็ดวิค่ะ
โอ้
จริงเหรอ
รู้สึกนานขนาดนี้นะ
เก่งจัด
สองนาทีสองค่ะ
โอ้โหเรียกเราว่าลิลลี่
เออ
ภาษามันยากไป
อ่า
เราให้ฟังเป็นเพลงดีกว่าเออ
อ่า
อ่า
อืมมีเพลงด้วย
โหผมปวดหัวกับมันมากเลย
โอ้ ย
พี่เจเคยดูไหม
อะไรอ่ะอ๋อที่แรปกันเหรอผมเห็นเขาแชร์กันแต่ยังไม่ดู
เฮ้ยเรามันนักดนตรีอยู่แล้วพี่
เรามันแรปเปอร์
ผมผมอะผมรู้บ้านอยู่
สบายสบาย
เรามันแรปเปอร์
ทุกที่แล้ว
สบาย
แล้วเราเรา
ถ่ายไปแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะซ้อมซ้อมก่อนได้
นะ
วันนี้ผมต้อง
ระหว่างรอเขียน อยู่วาง
เปิดแอปวิวต้องดู four minute ต้องดู four minute เปิดแอปวิวต้องดู four minute โจโจ เจบัตเบิ้ลมาจาก four minute
เอ้าโย
เออ
โยโย เอาโยเอาโย
แต่งแรปสดแรปสดเอออ่ะเขียนเถอะเขียนเถอะ
ไป
มาห้าสี่สาม
เปิดแอปวิวต้องดู four minute แอปวิวต้องดู four minute เปิดแอปวิวต้องดู four minute
Four minutes วิวต้องดู four minutes
โย
ต้องดู four minutes
โยเจบัตเบิ้ลมาจาก four minute ห้าทุ่มสิบห้า four minute
โย
โยโย
ทุกคนสุด four minutes
โย
โอ
นิด
ออน
โย
อะไรวะเนี่ย
โอเคขอบคุณแรปเปอร์ทั้งสามท่าน
yeah
และนี่คือนักแสดงจาก
four minutes.
ครับ